น้องถุงทอง คนน่ารัก คนสวย ถุงทองเดอะซีรีส์ ชอบนี่เหรอ ชอบไม้นี่เหรอ เออ ทำไมชอบไม้นี่ก็ไม่รู้ ถุงทองนั่งเล่นในสวน มีดอกลีลาวดี ดอกเข็มนะคะ แล้วก็มีกอไผ่ เศรษฐีวินสัน เพชรพันล้าน ต้นปาล์ม อ้าว อ้าว <laughs> หยอกกับไม้ ถุงทองคนสวย มีความสุข ใช่ไหมลูก ถุงทองมีความสุขใช่ไหมลูก ตุงตัง <laughs> ตุงตัง วะ วะ ตุงตัง ตุงตัง ตุงตัง